ไอ้มึงแรปจริงเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมึงฟอร์มมึงฟอร์มเสียงอะไรมึงอะ
แรปพ่อ
ไอ้เหี้ยนี่ขำจัดไอ้เหี้ยนี่ขำจัดคุยเรื่องดีมาแต่ภาษามึงยังจะพอแล้วกูเนี่ยยังไม่ไอ้เหี้ยแบบเหี้ยแบบไม่รู้รีแบบแบบไม่เลยเลยแบบแบบแบบเหี้ยมันไม่ดีเหี้ยแบบเหี้ยแบบเหี้ยไอ้เหี้ยแบบเหี้ยคุยไอ้เหี้ยเสี่ยว
ไอ้เหี้ย
ไม่แรปว่ามึงกินมามึงกินคุยมึงกินแรงอ่ะไอ้เหี้ยมึงไปแกตีนไปมึงไปแกตีนไปไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงแรปกินแรงอ่ะคือมึงแรปกินแรงมากอ่ะคุยไอ้เหี้ยเสี่ยวลำพังมึงยังพังมึงยังเอออยู่เลยคงจะความอะไรเหี้ยอะไรมึงทักเขาไปทีไอ้เหี้ยสภาพมึงยังไม่ไปเรื่องมันจะแรปมึงก็เลยไม่ดีเรื่องหีแบบคือมึงเงี้ยแบบมึงเงี้ยแบบมึงเงี้ยแบบมึงเลยคุย มึงเงี้ยนี่คืออะไรมึงเงี้ยแบบอะไรลูกหลีมาแล้วพี่ฟังท้องท้องเอาเอาเอาไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่ตายแล้วอ่ะมึงตายแล้วอ่ะฮะคุยคุยมึงตายแล้วอ่ะไอ้สัตว์มึงตายแล้วอ่ะฮะไอ้เหี้ยคุยมึงกระจอกกระจอกฟอเฟียมันก็เรื่องเรื่องหีมามึงก็พูดมึงก็พูดดีเหี้ยเดียว ไอ้ควายแค่โดนกูด่าตายฟรีนะครับไอ้ควายรู้มือนะไอ้เหี้ยเสี่ยวคุยเหี้ยมึงเงียบหาพ่อเงียบหาแม่มึงไงไอ้ควายไอ้เหี้ยเสี่ยวคุยมึงเงียบมึงเงียบทำอะไรไอ้เหี้ยติ๋ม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 พ่อติ๋มแม่ติ๋มแม่ลูกเหี้ยหีเบ้าหีเหี้ยหมีแม่ลูกลูกหีแบบไอ้ควาย มึงเงียบทำเหี้ยอะไรอะฮะคุยเงียบทำเหี้ยอะไรอะ
ควยไอ้เหี้ยส่ง
ไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยเสี่ยวนี่โดนไอ้เหี้ยเสี่ยวนี่โดนกูดับฟรีคุยลูกกะลีหีไหมยังแรปไม่ถึงสิบนาทีเลยไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วอ่ะมึงตายแล้วอ่ะฮะมึงตายแล้วอ่ะคุยคุยคุยเอาต่อดิเอาต่อดิเร็ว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 ลงรีผีแม่มึงเลยก็เป็นลูกกะลีแบบไอ้ควายสภาพแม่งเยอะไปเบิดเลยควายโดนกระดาษแต่ทีแต่ไอ้ควายไอ้ควายลำพังมึงยังเอ่ยอยู่เลยคุยลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยมึงเยี่ยมหาพ่อเยี่ยมหาแม่มึงเหรอฮะไอ้สัตว์เยี่ยมทำเหี้ยอะไรอ่ะ คุย
ตายครับ พี จี เอส นะมึงสัตว์เชี่ย ไอ้เหี้ยขายขำจัดนะมึง
คุยไอ้เหี้ย
ไปกราบตีนใคร
คุยไอ้เหี้ยโคตรขำมากไอ้เหี้ยคุยลูกกะหรี่เหี้ยหาว่าเหี้ยมึงไงมึงลำพังยังใช้ชื่อเอเอเอพ่อเอแม่มึงอะคุยแม่มึงฟังผ่านกระดาษเอสี่ไอ้เหี้ยพี่ช่วยพ่อมึงกี่จัดที่เราค่ะเป็นลูกกะหรี่มานะควายควายมึงโดนกูถ่ายแต่พีแล้วตอนไหนแต่อีกนะครับไอ้ควายไอ้เหี้ยลูกไอ้เหี้ยนี่เออนะครับไอ้ควายมึงลำพังมึงยังใส่ขับ พี ซี เอส มึงสองโสโคโสกลางของมึงเป็นชนพ่อแม่ชนแม่แม่งตายครับลูกกะหรี่มานะครับเหี้ยแบบพ่อเหี้ยแม่มึงอะมึงเหี้ยทำเหี้ยอะไรมึงเหี้ยทำเหี้ยอะไรอะคุยไอ้เหี้ยมึงเหี้ยทำคุยเลยไอ้สัตว์หายเหี้ยกูยังไม่เหนื่อยเลยอะ เหี้ยมึงเหี้ยทำเหี้ยอะไรอะ
จบจบจบ
ฮะไอ้เหี้ยเสี่ยว
รู้มือรู้มือเพื่อนรู้มือพี่รู้มือ
มึงอยากมีปัญหากับกูมึงจำชื่อกูไว้นะไอ้เหี้ยแล้วไปบอกเพื่อนพี่น้องมึงนะครับไอ้ควายไอ้เหี้ยเสี่ยวลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยมึงเงียบทำพ่อทำแม่มึงเหรอ ฮะไอ้เหี้ย คุยเปลืองเปลืองน้ำลายว่ะไอ้เหี้ยคุยน้ำลายฟรีว่ะไอ้เหี้ยรู้รู้มือนะไอ้เหี้ยกระจอกรู้มือนะครับไอ้เหี้ยนี่ตายฟรีคุยตายฟรีจัดไอ้เหี้ยคุยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยลำพังแล้วไม่ได้มึงมึงไม่ต้องฟอร์มสร้างห้องนะไอ้เหี้ยก็ที่หมีแม่มึงฟรีนะคุยไอ้เหี้ยสภาพหน้ามึงเอ๋ยอยู่เลย
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดปิดหาพ่อ
พับไม้เฉยสัตว์พับไม้ทำเหี้ยอะไรฮะมึงตอบดีสัตว์
คุยไอ้เหี้ยเงียบทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์
ไปไปเชี่ย
คุยไอ้เหี้ยกูไม่ให้ค่านะครับ
รู้ไหมครับ
รู้มือนะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้กระจอกรู้มือนะไอ้ควายไอ้เหี้ยจำชื่อกูนะเหี้ย HIGHFLOW คุย คุยเหี้ย
อยากให้กูเจอมึงอีกนะไอ้สัตว์
เหี้ยเสี่ยว
User disconnected.